ข่าวสั้นสมัครงานอิสราเอลมาแล้วนะครับ รอบบินเดือนพฤษภาคม ได้บินในวันหวยออกกันเลย ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะ รอบบินต่อไปจะบินเมื่อไหร่ ไม่นานเกินรอแน่นอน ก่อนไปรับชมคลิปการรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ วันนี้ทางเพจ ที ซี Thailand ได้ประกาศรายชื่อ ผู้ที่จะต้องเข้ากลุ่มเดินทางหรือกลุ่มเตรียมบินของวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เป็นวันหวยออกด้วย สายการบิน แอล อัน นะครับ โดยให้ผู้ที่มีรายชื่อต่อไปนี้สแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้ากลุ่มนะครับ หากใครไม่เข้ากลุ่ม ก็จะโดนตัดสิทธิ์ได้ ห้ามวิธีการเข้ากลุ่ม หากใครทำไม่เป็นก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ผมไม่พูดมากละ เพราะพูดมาหลายคลิปแล้ว ในรอบบินวันที่ สิบหก นี้จะเป็นสายการบิน แอล แอล Israel Airlines นะครับ เที่ยวบิน แอล วาย ศูนย์แปดสอง ที่ในเที่ยวบินนี้จะบินตรงนะครับ จากสุวรรณภูมิประเทศไทยไปถึงเมืองเทลอาวีฟประเทศอิสราเอลนะครับ ประกาศทั้งหมด หนึ่งร้อยสอง คนนะครับ ทั้ง หนึ่งร้อยสอง คนก็มีเลขที่ หลากหลายนะครับ รอบนี้เลขไม่ได้เรียงเป็นชุดมากมายนะครับ มีการโดดเลขค่อนข้างหลายเลขเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นกรุ๊ปนะครับ หมายเลข หนึ่งสองสอง นะครับ แล้วก็เป็น หนึ่งสองสาม อ่า หนึ่งสองสี่ นะครับ หนึ่งสองสี่ห้า นะครับ หนึ่งสองสี่หก หนึ่งสองสี่เจ็ด นะครับ แล้วก็เป็นหมายเลขที่โดดออกไปเลยนะครับ สองหมายเลขก็คือ หนึ่งสองห้า นะครับ ก็ค่อนข้างที่ อ่า หลากหลายแล้วกันนะครับ ก็อันนี้อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาประกาศช้านะครับเพราะว่าคนที่เรียงลำดับเลขลำดับที่ใกล้กันน่ะ หลายๆคนอาจจะไม่พร้อมในเรื่องสัญญาจ้างนะครับ ดังนั้นก็ อาจจะโดนคนที่พร้อมขึ้นมาก่อนนะครับ ก็ ไม่ใช่เป็นเรื่องการแซงคิวนะครับ เพราะผมอธิบายไปหลายครั้งละ มันเป็นการจับคู่ระหว่างนายจ้างนะครับ กับ คนที่จะเดินทางไปทำงาน แล้วก็ในการขอวีซ่าของนายจ้างด้วยนะครับ มันมันออกเร็วออกช้าไม่เท่ากัน ก็ตรงนี้หวังว่าหลายท่านคงเข้าใจนะครับ ใครไม่เข้าใจลองไปหาคลิปที่ผมเคยทำย้อนย้อนหลังดูได้นะครับ เรื่องทำไมถึงมีการแซงคิวเนาะ ในคลิปนั้นมีคำอธิบายอยู่ ก็ยินดีทั้ง หนึ่งร้อยสอง ท่านด้วยนะครับ ก็ไม่นานนะครับ เตรียมตัวบินกันได้เลย โอเค มาถึงเรื่องที่หลายคนอยากจะรู้ต่อละนะครับ คนที่อยู่คิวหลังๆก็จะใจจดใจจ่อว่าเมื่อไหร่จะประกาศถึงคิวตัวเองสักทีนะครับ ก็รอนิดนึงนะ หลายๆท่านอาจจะมองว่าตัวเองโดนข้ามไปแล้วอ่ะ จริงๆมันไม่ได้โดนข้ามหรอก เดี๋ยวเขาก็ ให้คุณ ได้บินไปทำงานอยู่ดีนะครับ ถ้าดูตาม ปฏิทินเดือนเมษายนนะครับ วันนี้วันที่สามเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้วันที่สี่ ห้า นะครับ เจ็ด วันที่หกเป็นวันหยุดนะครับ สัปดาห์นี้ไม่น่าประกาศแน่นอนนะครับ ไม่น่าจะทันนะครับ ถ้าทันก็อาจจะเป็นวันที่เจ็ด คาดว่าสัปดาห์หน้าก็น่าจะประกาศในวันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ เพราะว่าน่าจะประกาศในช่วงสามวันนี้ ถ้าเลยจากนี้ไปมันมีวันหยุดอีกหลายวัน เปิดอีกทีวันที่สิบแปดเลย ซึ่งอาจจะทำให้ประกาศประกาศมันช้าไปเนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันแล้วกันนะครับ แล้วเขาจะประกาศรอบบินของเดือนพฤษภาคมเนี่ย รอบบินต่อไปน่าจะเป็นวันไหนนะครับ ถ้าดูตามปฏิทินเดือนพฤษภาที่มีการกำหนดรอบบินออกมาแล้วนะครับ ก็มีอยู่สองรอบเนาะ ก็คือวันที่เก้าพฤษภา วันที่ได้บินมันก็จะเป็นช่วงของวันอังคารนะครับ แล้วก็ล่าสุดที่ประกาศวันนี้นะครับ ก็เป็นวันที่สิบหกพฤษภา ก็จะเป็นวันอังคารเหมือนกันนะครับ รอบบินหน้านะครับ มันก็น่าจะเป็นสัปดาห์ถัดไป สัปดาห์ถัดไปก็น่าจะเป็นไม่วันอังคารก็วันพฤหัสนะครับ ไม่วันที่ยี่สิบสามก็วันที่ยี่สิบห้า จำนวนก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยคนนะครับ หรืออาจจะเพิ่มนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่ามันจะเป็นวันที่ยี่สิบสามหรือยี่สิบห้านะครับ อ่า แล้วพอรอบบินออกมาผม ถึงจะได้วิเคราะห์ในรอบบินสุดท้ายของเดือนว่าจะเป็น วันที่เท่าไหร่ต่อไปนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับ จะได้เป็นกำลังใจ เวลาเรารออะไรนานๆ เราก็จะกระวนกระวายไม่มีใครให้ปรึกษานะครับ ทางทางช่อง Lungnoi ก็จะเหมือนเป็นพี่เป็นเพื่อนนะครับ ที่จะคอยให้คำปรึกษาให้ข้อมูลนะครับ แต่คุณจะยึดมาเป็นข้อมูลหลักไม่ได้นะครับ ผมก็ได้แค่เดาๆออกไป ดังนั้นหากใครที่ต้องการข้อมูลจริง ต้องไปดูที่หน้าเพจ ที ซี Thailand เท่านั้นนะครับ ใครอยากให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ก็รบกวนช่วยกดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กัน ขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมา วันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ